ค่ะทุกคน วันนี้เราจะมายำไก่นะคะ ยำไก่บ้านนะคะ ไม่ใช่ไก่บ้านแบบ 100% นะคะทุกคน เป็นไก่แบบไก่พันไข่อะ ในญี่ปุ่นนี่ไม่มีไก่เมืองแท้ๆ ขายนะ เออ ก็เป็นไก่พันไข่ มันค่อนข้างจะเหนียวหน่อยนะคะทุกคน แล้วก็เราจะเอามาต้มแล้วก็จะใส่ เนี่ยเห็นไหม ใส่ขมิ้น น้ำเหลืองๆ นะ เออ เราจะเอามายำไก่แบบทางเหนือนะคะ วันนี้อาหารเหนือนะคะ ครับ ยำไก่เนอะเจ้า ยำไก่ ยำไก่เนอะเจ้า เดี๋ยวเราจะต้มไปอีกสักพักหนึ่งเนาะ มันก็ค่อนข้างจะเหนียว เดี๋ยวจะมาดูตอนยำอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ทุกคนมาดูไก่เหลืองอร่ามเลย เราจะทำยำไก่นะเจ้า วันนี้เราจะยำไก่นะเจ้า สุกได้ตี้แล้วเนาะ โอ้ย ต้มเมินขนาดเจ้า ต้มนานมากนะคะ นะ นี่ ใส่รากผักชีไปด้วยจะได้หอมๆ นะคะ ร้อน โอ้ย ยังไม่หายร้อนเลย หรือว่าเราไม่ได้ตักผึ่งไว้ข้างนอก โอ้ เปื่อยกำลังดี เดี๋ยวเอามีดก่อนดีกว่า มันร้อนจัดทุกคนเอ๋ย นะ เดี๋ยวก่อน パパ、トイレ見ない？見る？
うん。
うん。
見えるよ。
ママも見る？
うん。
นี่ทุกคน เอามีดแคะออก รอยร้อนจัด นี่ก็จะปิดไฟไปตั้งนานแล้วนะเนี่ย โอ้ย เนื้อเปื่อยแล้ว เปื่อยได้ที่ อือหือ น่ากินไหม ฉีกไม่ได้นะ มันร้อน มันฮ้อนเจ้า ฮ้อนขนาด จะเอากินตอนเที่ยงวันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้ 10 โมงกว่าๆ รีบทำ เวลาหิวข้าวขึ้นมานะ แล้วก็จะมารีบทำอย่างเงี้ยนะ เสียเวล่ำเวลา อื้อหือ กระดูก ปีนี้ไม่ค่อยหนาวนะ จะบอกให้ทุกคน หิมะมันบ่ค่อยตก อันนี้ก็แดดน่ะ มันตกแล้วเดี๋ยวมันก็ละลาย ตกแล้วมันก็ละลาย ตกแล้วก็ละลาย คือ แล้วก็จะกลายเป็นฝนอย่างเงี้ย มันไม่แบบ ไม่ตกเลยวันเลยคืนอย่างเงี้ย ถ้าตกเลยวันเลยคืนอย่างเงี้ย ไปไหนมาไหนมันก็ลำบากเนาะ ถนนก็แข็ง แต่ปีนี้มันก็ไม่ค่อยตกนะหิมะนะ แต่ก็ยังไม่รู้ ดูเดือนหน้าก่อนว่าจะตกเยอะไหม ถ้าเดือนหน้าไม่ตกก็คือผ่านเลย ตกแล้วมันตกอะ แต่มันตกไม่เยอะอะนะ ตกแบบเนี้ย ปรอยๆ โอ้ย ไก่ร้อนมาก ฉีกแทบไม่ได้ โครง โครงอย่างเงี้ยอร่อย คนไทยชอบแคะนะ ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นไม่กินนะเนี่ย ไก่เหนียวๆ อย่างเงี้ย นี่ กินคนเดียว เอาชิ้นใหญ่ๆ ไปเลย ชิ้นเล็กไม่สะใจ เปื่อยดีดี นี่คอ ช่วงคอ คือไก่พันไข่เนี่ยนะ จะบอกให้ทุกคน คือมันมันจะเยอะ มันไม่เหมือนไก่พื้นเมืองจริงๆ อะนะ ไก่บ้านจริงๆ อะไม่เหมือน เพราะนั้นเวลาเราจะต้มไม่ให้มีมัน เราก็เลาะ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 มันทิ้งไปนะ มันก็จะออกมาแบบนี้เห็นไหม เนื้อมันก็ไม่ต่างกับไก่บ้านนะเนี่ย เนื้อ อ้าย ร้อน เนื้อมันก็ไม่ต่างกับไก่บ้าน หอมหอม ใส่ขมิ้นเหลืองๆ เนาะ ร้อน ยำไก่ แต่กินเผ็ดมากไม่ค่อยได้นะคะ เนื่องจากเป็นกรดไหลย้อนเนาะ ทุกคนดูอาจจะว่า เอ๊ะ ใส่พริกน้อยเดียวอย่างเงี้ย เออ จริงๆ ก็อยากจะกินเผ็ดจัดจ้านเหมือนคนอื่นแหละนะ มันปัญหาคือกินเผ็ดไม่ค่อยได้อะนะ เพิ่งจะดีขึ้นมาเนี่ย เพิ่งจะกินพริกเพิกอะไรได้ขึ้นมานี่ เมื่อก่อนกินไม่ได้เลยนะ ตื่นเช้ามากินแต่ข้าวต้ม โอ้ย ทรมานเป็นปี ไปเจอหมอดี กินยาที่ไหนก็ไม่ถูก โอ้ย เสียเงินไม่รู้สักเท่าไหร่ พอมาเจอหมอเก่งก็เลยดีขึ้นมาเนี่ย กินเผ็ดกินอะไรได้ขึ้นมา แต่ว่าเราอย่าเพิ่งกินเผ็ดแบบจัดจ้านนะ คนอื่นเข้ามาดูคลิปเราก็บอกไว้ล่วงหน้าก่อนว่ากินเผ็ดไม่ได้นะ แต่ก็จะกินแบบเผ็ดนิดๆ หน่อยๆ อย่างเงี้ย อันนี้มันไม่มีเนื้อ เราก็นี่ออกทิ้งเลยนะ นะจ๊ะ มีอีกไหม มีอยู่นะ นี่ เดี๋ยวนะ เออ นี่ โอ้ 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 หก อ๋อ ใส่ไป เนี่ย เริ่มเย็นมามั่งละ เรียบร้อย ให้ทุกคนดูก่อน ได้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะยำให้ทุกคนดูอีกรอบหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่น้ำต้มไก่ เราก็เทลงไปเลย อย่าไปใส่เยอะ เออ ใส่ขนาดเนี้ยพอละนะคะ ใส่เยอะก็น้ำโหลงเหลง นี่ ผักชีมาละ โอ้ย ผักชีหมด เดี๋ยวต้องไปซื้อก่อนเนาะ มีแต่ต้นหอมหรือว่าไม่ต้องใส่ เดี๋ยวก่อนนะ ผักชีなくなった パパ นี่น้ำพริกลาบสำเร็จ มีขายหมดในญี่ปุ่นนี่ น้ำพริกอะไรของน้ำพริกลาบเหนือ ของป้าอะไรนี่ เออ นะ นี่เก็บไว้ในตู้เย็น ก็กินเผ็ดไม่ได้นะ ทุกคนว่า เอ๊ะ มาใส่พริกน้อยเดียวอีเนอะ นี่ใส่เยอะ เยอะมาก เอา เอา ประมาณนี้นะ ใส่พริกประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวจะใส่เกลือ ก่อน เดี๋ยวจะใส่เกลือ ใส่เกลือประมาณนี้ ใส่มากก็จะเค็มนะ เดี๋ยวนะ ผงนัว ผงนัว อ่ะ ผงนัว 1 ช้อน ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายมาแซ่บหลาย นี่ ว้าว น่ากินเหมือนกันนะ จะบอกให้ ดูสีสันมันจืดๆ หน่อยนะ แต่มันก็เข้มข้นอยู่นะ นี่ นั่งก่อน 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 ว้าว น่ากินเหมือนกันนะ ทุกคนเอ้ย เห็นไหม เดี๋ยวชิมน้ำก่อน แซ่บ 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 เกือบเค็มแล้วเนี่ย หรือว่าใส่เกลือไปนิดนึง หรือว่าน้ำพริกเขาใส่เกลือมาแล้วนี่ แซ่บ เกือบจะเค็ม แซ่บ เดี๋ยวเติมน้ำเอา ถ้าดูมันจะเค็มไปนะ นี่ ยำไก่ ยำไก่สีสันเป็นแบบนี้ ถ้าคนที่กินเผ็ดได้นะ เขาจะใส่พริกเนี่ย รอยดำเต็มไปเลยนะ เมื่อก่อนก็กินเหมือนคนอื่นเขานั่นแหละ แต่เนื่องจากตอนนี้เป็นกรดไหลย้อนกระเพาะไม่ค่อยดีนะ ก็กินประมาณนี้นะคะ น่ากินไหมคะ โอเคนะ มาทุกคนกินข้าว ยำไก่ ยำไก่เจ้า ยำไก่ แซ่บๆ ด้วยกั๋นนะเจ้า นี่ผักหน้าหนาวไม่มีอะ มีอย่างเดียวค่ะ <laughs> นะ ไม่ค่อยเผ็ดนะคะ อาจจะไม่ถูกปากถูกใจกันหลายคนเลยแหละ คนที่กินเผ็ดนะ แซ่บ เนี่ยผัก ผักเนี่ย ฝนตก เห็นชัดเปล่าเนี่ย ขยับกล้องอีกสักนิดนะ อ่ะ พอดีเลย นี่ ยำไก่ ไม่ได้ใส่ต้นหอม ไม่ได้ใส่ผักไผ่ ผักป้อมอย่างสักอย่างอะ ทุกคนเหย หายาก วันนั้นได้ซื้อมาแล้วอะ เอามากับขนมจีนเหียหมด กับน้ำหนมเส้นเหียหมดเจ้า เอาไปเลย ตึงเหนือตึงก๋างเนาะ ว่ากั๋นไป แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว กินกับต้นหอมญี่ปุ่น อันนี้ฉีก อะไรเป็นพวง ไม่ได้ฉีก ตอนฉีกเมื่อกี้นี่มันร้อนมากเลยทุกคน ข้าวเหนียวกำลังแช่ กินยังไม่ได้ตอนเนี้ย ข้าวเหนียวญี่ปุ่นมันจะแข็ง ต้องแช่ไว้ประมาณ 3 คืนนั่นน่ะ ผักนี่หอมหอม คนญี่ปุ่นเขาใส่สุกี้หรือใส่นาเบ้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ นะ ไปกินร้านสเต็กเนี่ย เขาจะมีเสิร์ฟผักสลัดฟรีอ่ะ ก็จะมีผักอันนี้ด้วย เขาก็กินสดนะ แซ่บ ไม่เผ็ด พอดีเลย เผ็ดกว่านี้กินไม่ได้ เสียดายไม่มีข้าวนึ่ง เดี๋ยวนี้กินอะไรก็อร่อยแล้วนะ อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว กินผักเยอะๆ มีประโยชน์ ยำไก่ เสียดายมีผัก ไม่มีผักเยอะ มีผักแค่นิดเดียว แซ่บอยู่ ปีนี้มีแต่ฝน หิมะตกปรอยๆ ขอให้เดือนหน้าเป็นแบบนี้เถอะ ผักนี่หอมหอม เขามีชื่อเรียกอยู่ ไม่รู้จัก ไอ้ทางโน่นน่ะ เชียงตุง บนดอยบ้านเราก็มี แถวไอ้อะไรนะ ทางแม่สลอง ทางที่บนดอยอ่ะ เขาก็ปลูกผักอันเนี้ย เขาก็กินสดอยู่ แต่ให้เยอะต้องอยู่เมืองจีน แล้วก็เชียงตุง เชียงตุง เยอะ แซ่บ ไม่เผ็ด รสชาติพอดีลงตัวเป๊ะ มากินผัก อร่อยอย่างเงี้ย ถ้าเผ็ดกว่านี้กินไม่ได้ละ เพราะว่างดกินเผ็ดมาเป็นปีอะ เนื่องจากเป็นกรดไหลย้อน เพิ่งจะกินได้ก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อน จะมากินทีเดียวเลย เผ็ดเลยทีเดียวเลยไม่ได้นะคะ ก็ใจก็อยากกินเหมือนทุกคนนั่นแหละ มาละสามี เอาครีมไปส่งลูกค้า
ほら。
置いといて。เก็บตังค์มาเรียบร้อย ห้องนี้นั่นแต่เต้
危ない危ない。ありがとうございます。
うん。おめなんや、あいた。
ご飯食べな。
มีปลาท่องโก๋ ปลาทู ไปฝากให้ลูกค้า อยู่ที่นี่ไม่ได้กินเนาะ ส่งมา สงสาร แบ่งๆ กันไป
じゃあ起きなって。
パパ食べないの？
食べるよ。
うん。กินข้าวอร่อยมาก
ああ、いいね。
โอ้ย ยำไก่ลำแต๊ๆ เจ้า อิ่มแล้ว หมดจานแล้วเจ้า พบกั๋นคลิปหน้านะจ๊ะ 止めて、ビデオ。บ๊ายบาย